เรื่องราวของคู่รักชาวฝรั่งเศสที่มุมมองต่อประเทศไทยเปลี่ยนไปตลอดกาล อเมลีและชอง คู่รักชาวฝรั่งเศสผู้หลงใหลในการเดินทางทั่วยุโรป แต่สำหรับพวกเขาแล้วทวีปเอเชียเปรียบเสมือนโลกอีกใบที่เต็มไปด้วยการผจญภัยที่คาดเดาไม่ได้ โดยเฉพาะประเทศเวียดนามที่พวกเขาโปรดปรานเป็นพิเศษทั้งสองเดินทางไปเวียดนามแทบทุกปี จนมีเพื่อนสนิทเป็นคนท้องถิ่นและได้ซึมซับวัฒนธรรมและอาหารเวียดนามอย่างลึกซึ้งสำหรับพวกเขาแล้วเวียดนามคือที่สุดของเอเชียส่วนประเทศไทยนั้นเป็นเพียงประเทศเพื่อนบ้านที่อาจจะแวะหรือไม่แวะก็ได้ด้วยข้อมูลที่ได้รับจากเพื่อนชาวเวียดนามและภาพลักษณ์ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทำให้พวกเขารู้สึกว่าเวียดนามนั้นมีอะไรที่น่าสนใจกว่า แต่แล้วโชคชะตาก็นำพาให้พวกเขาได้พบกับประสบการณ์ที่เปลี่ยนความคิดไปอย่างสิ้นเชิง ในการเดินทางกลับจากเวียดนามครั้งหนึ่งทั้งสองต้องรอเปลี่ยนเครื่องที่ประเทศไทยเป็นเวลานานด้วยความคิดที่ว่าไหนๆก็มีเวลาเหลือแล้วลองแวะเข้าไปดูสักหน่อยดีกว่าพวกเขาจึงตัดสินใจก้าวเท้าออกจากสนามบินสุวรรณภูมิอย่างไม่คาดหวังอะไรมากนักทว่าเพียงแค่สองนาทีแรกในแผ่นดินไทยเหตุการณ์บางอย่างก็ได้เปลี่ยนอคติที่พวกเขามีต่อประเทศไทยไปทั้งหมดและประสบการณ์ครั้งนี้ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเขากลายเป็นคนที่รักประเทศไทยอย่างหมดหัวใจเรื่องราวอะไรที่ทำให้มุมมองของพวกเขาเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้นี่คือเรื่องราวของอเมลีและชองกับประสบการณ์อันน่าประทับใจในประเทศไทย อเมลีสนใจในวัฒนธรรมเอเชียมาตั้งแต่ช่วงอายุ ยี่สิบ เธอเริ่มต้นจากการหลงใหลในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และมาเลเซียเธอมักจะพูดเสมอว่าเอเชียมีการค้นพบที่ไม่มีที่สิ้นสุดฉันรู้สึกเหมือนได้พบส่วนหนึ่งของตัวเองที่หาไม่เจอในยุโรปตอนที่อเมลีอายุ ยี่สิบเก้า ปีเหตุการณ์สำคัญได้เกิดขึ้นที่เกาะลังกาวีประเทศมาเลเซียขณะที่เธอกำลังเพลิดเพลินกับชายหาดจู่ๆฝนก็ตกลงมาอย่างหนักเธอจึงรีบวิ่งเข้าไปหลบในศาลาที่พักใกล้ๆที่นั่นเธอได้พบกับไมค์หญิงสาวชาวเวียดนามที่มาหลบฝนเช่นกันทั้งสองเริ่มพูดคุยกันอย่างถูกคอบทสนทนาเกี่ยวกับความหลงใหลในการเดินทางในเอเชียทำให้พวกเขาสนิทกันอย่างรวดเร็วไมค์ได้เล่าเรื่องราววัฒนธรรมและประเพณีอันงดงามของเวียดนามให้อเมลีฟังอย่างกระตือรือร้นทำให้อเมลีรู้สึกทึ่งและอยากไปเห็นเวียดนามด้วยตาตัวเองสักครั้งก่อนจากกะนอไมได้ชวนอเมลีให้ไปเที่ยวที่เวียดนามคำเชิญนั้นยังคงก้องอยู่ในใจของอเมลีเสมอมาในปีต่อมาอเมลีตัดสินใจเดินทางไปเวียดนามเป็นครั้งแรกเธอตกตะลึงกับความยิ่งใหญ่ของกรุงฮานอยและโฮจิมินห์ซิตี้ตึกสูงระฟ้าและพลังงานของเมืองที่ทันสมัยทำให้เธอหลงใหลไม่พาเธอไปสัมผัสวัฒนธรรมที่ผสมผสานระหว่างความเก่าแก่และความใหม่ได้อย่างลงตัวทั้งตลาดพื้นเมืองวัดโบราณที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากห้างสรรพสินค้าสุดหรูคืนหนึ่งไมพาเมลีไปร้านอาหารเวียดนามเธอได้ลิ้มลองเฝอและบั๋นหมี่เป็นครั้งแรกรสชาติของน้ำซุปที่กลมกล่อมและสมุนไพรที่สดใหม่ทำให้เธอประทับใจไม่รู้ลืมอเมลีได้เรียนรู้วิถีชีวิตความขยันขันแข็งและความผูกพันในครอบครัวของคนเวียดนามทำให้เธอรู้สึกรักและผูกพันกับประเทศนี้มากขึ้นอย่างไรก็ตามขณะที่ความรักในเวียดนามเพิ่มพูนขึ้นเธอกลับเริ่มมีทัศนคติในแง่ลบต่อประเทศไทยโดยไม่รู้ตัวเมื่อไมเล่าถึงประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนระหว่างประเทศทำให้อเมลีเริ่มมองประเทศไทยในแง่ลบและไม่เคยคิดที่จะไปเยือนเลยหลังจากอเมลีแต่งงานกับชองตอนอายุ สามสิบห้า ปีการเดินทางไปเวียดนามของเธอก็ยิ่งบ่อยขึ้นในตอนแรกชองรู้สึกกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยในเอเชียแต่ด้วยความรักที่มีต่อภรรยาเขาก็ตัดสินใจเดินทางไปเวียดนามด้วยชองประทับใจในความเป็นมิตรของผู้คนและอาหารเวียดนามที่เต็มไปด้วยผักสดและสมุนไพรแม้ว่าบางครั้งเขาจะรู้สึกว่าความวุ่นวายของเมืองใหญ่นั้นน่าปวดหัวไปบ้างแต่เขาก็ยอมรับว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง จนกระทั่งวันหนึ่งโอกาสที่ไม่คาดฝันก็มาถึงเมื่อพวกเขาเจอโปรโมชั่นตั๋วเครื่องบินราคาถูกจากโฮจิมินห์ซิตี้กลับฝรั่งเศสแต่มีเงื่อนไขว่าต้องรอเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิในกรุงเทพนานถึงหนึ่งศูนย์ชั่วโมงเสียดายแย่ถ้าจะให้นั่งรอในสนามบินเฉยๆอเมลีพูดขึ้นน่าสนใจดีนะลองดูสักตั้งชองยักไหล่ทั้งสองจึงตัดสินใจออกไปผจญภัยสั้นๆในกรุงเทพโดยไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนมุมมองของพวกเขาไปตลอดกาลความประทับใจแรกณดินแดนสยามทันทีที่อเมลีและชองก้าวเท้าลงสู่สนามบินสุวรรณภูมิพวกเขาก็สัมผัสได้ถึงความแตกต่างสถาปัตยกรรมที่โออาและการออกแบบที่ทันสมัยทำให้ที่นี่ดูแตกต่างจากสนามบินอื่นๆในเอเชียที่เคยไปเยือนเหมือนฉากในหนังไซไฟเลยอเมลีพูดกับชองอย่างตื่นเต้นสิ่งแรกที่ทำให้พวกเขาทึ่งคือความสะอาดของห้องน้ำอเมลีที่เดินเข้าไปทำธุระกลับออกมาด้วยสีหน้าตกตะลึงและประทับใจชองห้องน้ำที่นี่สะอาดอย่างไม่น่าเชื่อเลยเธอบอกสามีชองจึงเดินตามเข้าไปดูและก็ต้องประหลาดใจไม่แพ้กันพื้นที่ขัดจนเงาวับความเป็นระเบียบและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ฉีดชำระที่ติดตั้งไว้ทุกห้องนี่มันสุดยอดมากสะดวกและสะอาดกว่ากระดาษชำระเยอะเลยชองหัวเราะเขาบอกอเมลีว่าเพื่อนๆที่ฝรั่งเศสต้องทึ่งแน่ๆถ้าได้มาเห็นจากนั้นทั้งสองได้แวะร้านสะดวกซื้อเซเว่นในสนามบินอเมลีที่คาดหวังว่าจะเจอร้านเล็กๆธรรมดาถึงกับตกใจเมื่อเห็นสินค้ามากมายละลานตาทั้งข้าวกล่องร้อนๆแซนด์วิชไส้กรอกและขนมไทยต่างๆที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนนี่มันเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตย่อมๆเลยนะเธอบอกชองเมื่อเธอจ่ายเงินพนักงานได้ยกมือไหว้พร้อมกล่าวขอบคุณครับค่ะอย่างนอบน้อมแค่ซื้อของเล็กๆน้อยๆแต่เขาต้อนรับเราดีมากเลยอเมลีประทับใจที่ฝรั่งเศสไม่มีแบบนี้หรอกนะชองกล่าวเสริมความประทับใจยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเมื่อพวกเขาใช้บริการรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงเข้าเมืองพวกเขาพบว่ารถไฟฟ้ามาถึงตรงเวลาและภายในขบวนรถก็สะอาดสะอ้านและเย็นสบายถึงแม้รถจะแน่นแต่ทุกคนก็ดูสงบและมีน้ำใจนะอเมลีกล่าวขณะที่เห็นคนลุกให้นั่งมันเป็นความวุ่นวายที่มีระเบียบอย่างน่าประหลาดชองเห็นด้วยเมื่อเดินไปตามท้องถนนในเมืองพวกเขาก็ต้องทึ่งกับความสะอาดของทางเท้าแม้จะเป็นเมืองใหญ่ที่พลุกพล่านแต่ก็แทบไม่มีขยะให้เห็นเลยดูสิมีศาลพระภูมิเล็กๆสวยๆอยู่ข้างตึกใหญ่ด้วยอเมลีชี้ให้ดูเป็นเมืองที่ผสมผสานความเชื่อและความทันสมัยได้อย่างลงตัวจริงๆไฮไลท์สำคัญคือมื้ออาหารที่ร้านอาหารไทยแห่งหนึ่งอเมลีซึ่งไม่เคยทานอาหารไทยแท้ๆมาก่อนรู้สึกสับสนกับเครื่องปรุงมากมายที่วางอยู่บนโต๊ะแต่พนักงานเสิร์ฟก็เข้ามาแนะนำอย่างใจดีว่าต้มยำกุ้งต้องทานตอนร้อนๆนะครับส่วนผัดไทยบีบมะนาวหน่อยจะอร่อยขึ้นเมื่อเธอได้ลองชิมเธอก็เบิกตากว้างโอ้โหนี่เป็นรสชาติที่ซับซ้อนและอร่อยที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินมาเลยส่วนชองก็หลงใหลในรสชาติของแกงเขียวหวานทั้งคู่ต่างยอมรับว่าอาหารไทยนั้นมีมิติมากกว่าที่พวกเขาเคยจินตนาการไว้มากก่อนจะเดินทางกลับทั้งสองได้แวะซื้อของฝากที่สนามบินพนักงานห่อของให้อย่างประณีตและกล่าวขอบคุณพร้อมรอยยิ้มทำให้พวกเขารู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกแค่ได้เห็นรอยยิ้มและการบริการแบบนี้ก็คุ้มค่าที่ได้มาแล้วอเมลีกล่าวเหตุการณ์ไม่คาดฝันและน้ำใจของคนไทยแต่แล้วก่อนจะถึงเวลาขึ้นเครื่องเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นชองพบว่ากระเป๋าใบเล็กที่ใส่แท็บเล็ตราคาแพงของเขาหายไปแย่แล้วฉันเพิ่งซื้อมันมาเองเขากล่าวอย่างร้อนรนทั้งสองรีบวิ่งกลับไปตามเส้นทางที่เดินผ่านมาทั้งห้องน้ำและร้านค้าแต่ก็ไม่พบอเมลีกำลังจะถอดใจ สงสัยคงต้องทำใจแล้วล่ะ ทันใดนั้นก็มีชายไทยคนหนึ่งเดินเข้ามาหาแล้วถามเป็นภาษาอังกฤษว่า คุณกำลังมองหาสิ่งนี้อยู่หรือเปล่าครับ ในมือของเขาคือกระเป๋าของชอง ชองรับกระเป๋ามาด้วยความรู้สึกเหมือนไม่เชื่อสายตา ใช่ครับ นี่กระเป๋าของผมขอบคุณมากขอบคุณจริงๆ ชายคนนั้นเพียงแค่ยิ้มแล้วตอบว่า ไม่เป็นไรครับเป็นเรื่องที่ควรทำอยู่แล้ว เมื่อชองพยายามจะมอบเงินเพื่อเป็นการตอบแทนชายคนนั้นก็ปฏิเสธอย่างสุภาพ ไม่ต้องหรอกครับผมเห็นมันวางอยู่ที่เก้าอี้ ตรงทางเข้าห้องน้ำคนที่เจอก่อนหน้าคงเอามาวางไว้ในที่ที่เห็นง่ายๆครับ ชายคนนั้นยิ้มให้แล้วก็เดินจากไปทิ้งให้ทั้งสองยืนนิ่งอยู่กับความรู้สึกท่วมท้น อเมลีและชองรีบเปิดกระเป๋าดูด้วยใจที่เต้นระรัวและก็ต้องถอนหายใจออกมาอย่างโล่งงอกแท็บเล็ตที่เพิ่งซื้อมารวมทั้งของมีค่าอื่นๆยังอยู่ครบทุกชิ้นชองกอดกระเป๋าใบนั้นไว้แน่นราวกับเป็นของล้ำค่าที่สุดในโลกไม่น่าเชื่อเลยเขากระซิบถ้าทำของหายในยุโรปไม่มีทางได้คืนแน่ๆโดยเฉพาะของแพงแบบนี้แต่ที่นี่ที่นี่มันต่างออกไปอเมลีน้ำตาคลอด้วยความซาบซึ้งใจคนไทยใจดีจริงๆนี่คือสิ่งที่เรียกว่าน้ำใจใช่ไหมเธอรู้สึกว่าอคติที่เคยมีต่อประเทศไทยได้พังทลายลงในชั่วพริบตาพวกเขาไม่มีเวลามากพอที่จะตามหาชายคนนั้นเพื่อกล่าวขอบคุณอีกครั้งเพราะใกล้ถึงเวลาขึ้นเครื่องเต็มทีขณะที่เดินไปยังประตูขึ้นเครื่องชองก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงครุ่นคิดเราเกือบจะตัดสินประเทศไทยจากคำพูดของคนอื่นทั้งๆที่เราไม่เคยรู้จักประเทศนี้เลยเราคิดผิดมาตลอดใช่แล้วอเมลีเห็นด้วยประสบการณ์แค่ไม่กี่ชั่วโมงนี้มันเปิดตาเราจริงๆการเดินทางกลับและความทรงจำครั้งใหม่บนเครื่องบินขากลับฝรั่งเศสอเมลีและชองแทบไม่ได้คุยเรื่องอื่นเลยนอกจากเรื่องราวในประเทศไทยชองมองออกไปนอกหน้าต่างขณะที่เครื่องบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าทิ้งแสงไฟระยิบระยับของกรุงเทพไว้เบื้องหลังผมรู้สึกขอบคุณจากใจจริงไม่ใช่แค่คนที่เอากระเป๋ามาคืนแต่ขอบคุณทุกอย่างที่ได้เจอในวันนี้อเมลีพยักหน้าและยิ้มฉันก็เหมือนกันฉันรู้สึกว่าที่นี่เป็นสถานที่สุดพิเศษเหมือนมีเวทมนต์บางอย่างที่ทำให้ใจเราอบอุ่นความคิดที่ว่าประเทศไทยเป็นเพียงทางผ่านหรือส่วนเสริมของประเทศอื่นได้หายไปจากใจของพวกเขาจนหมดสิ้นแต่กลับถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกประทับใจอย่างลึกซึ้งพวกเขาได้สัมผัสกับเสน่ห์ที่แท้จริงของประเทศไทยซึ่งไม่ได้อยู่ที่ตึกสูงหรือห้างสรรพสินค้าแต่อยู่ที่ความมีระเบียบวินัยความสะอาดสะอ้านและที่สำคัญที่สุดคือน้ำใจและความซื่อสัตย์ของผู้คนวัฒนธรรมของพวกเขาอย่างรากลึกจริงๆชองกล่าวความสงบความนอบน้อมการใส่ใจคนอื่นมันอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเขาเลยนั่นสินะอเมลีเสริมพวกเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าสิ่งที่พวกเขาทำมันวิเศษแค่ไหนในสายตาของชาวต่างชาติอย่างเราเมื่อกลับถึงฝรั่งเศสเรื่องราวการผจญภัยสั้นๆในกรุงเทพกลายเป็นหัวข้อสนทนาหลักเมื่อพวกเขาพบปะกับเพื่อนฝูงและครอบครัวประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าทึ่งมากพวกเขาเล่าอย่างตื่นเต้นมันมีเสน่ห์ที่แตกต่างจากฝรั่งเศสอย่างสิ้นเชิงเพื่อนๆหลายคนไม่ได้ฟังเรื่องราวโดยเฉพาะเรื่องที่ชองทำของหายแล้วได้คืนก็รู้สึกทึ่งและเริ่มสนใจที่จะเดินทางมาประเทศไทยบ้างนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาประเทศไทยก็ได้กลายเป็นจุดหมายปลายทางอันดับหนึ่งในใจของพวกเขาในปีต่อมาพวกเขาเดินทางมาเที่ยวเชียงใหม่ได้ชื่นชมความงามของวัดวาอารามและสัมผัสกับธรรมชาติที่เงียบสงบปีถัดไปพวกเขาก็ไปดำน้ำที่ภูเก็ตและกระบี่ความประทับใจในน้ำใจและรอยยิ้มของคนไทยก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงยิ่งมาบ่อยเท่าไหร่ความรักที่พวกเขามีต่อประเทศไทยก็ยิ่งเพิ่มพูนมากขึ้นเท่านั้น วันหนึ่งขณะที่นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นที่ฝรั่งเศส ซึ่งประดับประดาไปด้วยของที่ระลึกจากเมืองไทยอเมลีมองดูผ้าไหมไทยที่สวยงามแล้วพูดกับชองว่า ประเทศไทยสอนอะไรเรามากกว่าแค่การท่องเที่ยวนะ จริงที่สุด ชองเห็นด้วย เราได้เรียนรู้ถึงความงดงามของการมีน้ำใจ ความซื่อสัตย์และความเคารพซึ่งกันและกันจากพวกเขา และแล้วประเทศไทยก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยวสำหรับพวกเขาอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตที่คอยย้ำเตือนถึงคุณค่าของความดีงามที่ซ่อนอยู่ในวัฒนธรรมและจิตใจของผู้คน ความคิดเห็นจากชาวต่างชาติ เรื่องราวนี้ได้สร้างความประทับใจและกระตุ้นให้เกิดความคิดเห็นอันอบอุ่นจากชาวต่างชาติมากมาย ซึ่งเป็นการตอกย้ำถึงความงดงามของประเทศไทย ผมไปเที่ยวเมืองไทยมาหลายครั้ง และขอยืนยันว่าน้ำใจและความซื่อสัตย์ของคนไทยนั้น เป็นเรื่องจริงพวกเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเสมอแม้ในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ มันน่าประทับใจทุกครั้งที่ได้สัมผัส วัฒนธรรมอาหารของไทยนั้นสุดยอดมาก ไม่ว่าจะเป็นสตรีทฟู้ดหรืออาหารในร้านอาหารทุกอย่างอร่อย และมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์กินครั้งเดียวไม่มีวันลืม รอยยิ้มสยาม ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นเรื่องจริงคุณจะรู้สึกได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นทุกที่ที่ไปมันทำให้การเดินทางน่าจดจำยิ่งขึ้น ความปลอดภัยในประเทศไทยเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากเรื่องทำของหายแล้วได้คืนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริง ๆ มันแสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์ที่หยั่งรากลึกในวัฒนธรรมของพวกเขา การที่คู่รักชาวฝรั่งเศสได้เจอประสบการณ์ดีๆ แบบนี้ก็เพราะเสน่ห์ไทยและจิตวิญญาณแห่งการบริการที่หาจากที่ไหนไม่ได้ง่าย ๆ ร้านสะดวกซื้อในไทยมีทุกอย่างจริง ๆ แถมพนักงานก็บริการดีและสุภาพมากการบริการแบบนี้ทำให้รู้สึกดีเสมอ แม้ว่าบางครั้งการจราจรจะวุ่นวาย แต่ในความวุ่นวายนั้นก็มีความมีน้ำใจซ่อนอยู่เสมอคนไทยมีความอดทนสูง และพร้อมจะให้อภัยกัน จากความคิดเห็นเหล่านี้จะเห็นได้ว่าภาพลักษณ์ของประเทศไทยและคนไทยในสายตาชาวต่างชาตินั้นสูงมาก โดยเฉพาะในเรื่องของความซื่อสัตย์น้ำใจและความสะอาด ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ประเทศไทยเป็นที่รัก และเป็นจุดหมายที่หลายคนอยากกลับมาเยือนครั้งแล้วครั้งเล่าและบางที ความเป็นไทย นี่เองที่เป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดของประเทศ